อันนี้เทรลครับ ไม่ได้เอาไม้สาวมา ไม้สาวหัก เอาไม้สาวมาขายนะ ไม้สาว ไม้เซลฟี่อะหัก วันนี้ซ้อมเทรลครับ เดี๋ยวเราไปตีนภู วันนี้อากาศดีครับ ฝนไม่ตก เก็บเทรลครับ เป็นฤดูกาลซ้อมเทรลไปวิ่งเทรลครับ เก็บระยะไปเรื่อยๆ ปีนี้ว่าจะไปเทรล 100 กิโลเมตร สิได้บ่ คุยไปก่อน ไปมาแล้วนะครับ เทรลภูเวียง 54 กิโลเมตร แตะครับเทรล เดี๋ยวพบกันตีนภูครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยนะครับ วันนี้มาสำรวจเส้นทางเทรล แห้งแล้วครับ เข้าโหมดวิ่งเทรลครับ เส้นทางแห้งแล้ว ตรงขึ้นภูครับ ไปภูแล้วอันนี้ แล้วจะมาเจอกันอยู่ภูนะครับ อันนี้อากาศดีครับ ไม่มีฝน แล้วมาเจอกันทางขึ้นภูนะครับ ภูกระแตครับ เดี๋ยวจะวิ่งไปตรงภูนู้นนะครับ ภูครึ่งหนึ่งอยู่นะ เดี๋ยวเราจะไป วันนี้ซ้อมเทรลครับ ดูทางแห้งแล้วครับ ไปได้วันนี้ เดี๋ยวไปดูกันที่ตีนภู เราถึงทางขึ้นภูแล้วครับ เราจะไปภูนั้นนะครับ เทรลวันนี้ ไม่รู้จะถึงไหม ใกล้ๆ นะครับ ทางขึ้นภู ตรงนี้จะเป็นภูเห็ดระโงกนะครับ ทางเทรล เห็ดออกแล้วนะครับ เห็ดดินเริ่มออกแล้ว แต่เห็ดระโงกยังไม่ออก มีรถมาเก็บเห็ดแล้วครับ ตรงนี้จะแยกไปเส้นทรายทองนะครับ ตำบลทรายทองไปออก ตำบลกุดธาตุ อำเภอภู ตำบลกุดธาตุนี้น่าจะเป็น อำเภอหนองนาคำนะ ถ้าจำไม่ผิดภูเวียงนะครับ ขึ้นไปตรงนั้น ขึ้นภูแล้วครับ เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับ วันนี้